ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ขีดหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด Greenhouse Gas จากผลกระทบของภาวะโลกร้อน ประเทศต่างๆ จึงมีการดำเนินงานเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การจัดทำคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร เป็นวิธีการประเภทหนึ่ง ในการแสดงข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยจากการดำเนินงานขององค์กร อันจะนำไปสู่การกำหนดแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ขีดหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด เป็นมาตรฐานสากลที่ระบุหลักการและข้อกำหนดสำหรับการคำนวณปริมาณ การรายงานการปล่อย และการกำจัดก๊าซเรือนกระจก หรือ จี เอช จี รวมถึงข้อกำหนดสำหรับการออกแบบ การพัฒนา การจัดการ การรายงาน และการตรวจสอบบัญชี จี เอช จี ในระดับองค์กร วัตถุประสงค์หลักของการตรวจรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ขีดหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด ข้อที่ หนึ่ง เพื่อสร้างความชัดเจนและความน่าเชื่อถือในการรายงาน ทำให้องค์กรสามารถรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างชัดเจนและน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบและการรับรองจากหน่วยงานอิสระ ข้อที่ สอง เพื่อช่วยในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ช่วยองค์กรในการวางแผนและการดำเนินการเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงการวิเคราะห์และประเมินประสิทธิภาพของมาตรการลดการปล่อย ข้อที่ สาม เพื่อส่งเสริมความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือ ทำให้องค์กรสามารถสื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆได้อย่างโปร่งใสและเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ ข้อที่ สี่ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและกฎหมาย ช่วยให้องค์กรปฏิบัติตามนโยบายและข้อกำหนดทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และข้อที่ ห้า เพื่อสนับสนุนการดำเนินการด้านความยั่งยืน ทำให้องค์กรสามารถแสดงความมุ่งมั่นในด้านความยั่งยืนและการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ URS ประเทศไทย เป็นหน่วยงานตรวจรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ขีดหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด ออกใบรับรองจากประเทศอังกฤษ เรามีผู้ตรวจที่มีความรู้ ความเข้าใจ และมีความเชี่ยวชาญในหลากหลายธุรกิจ และสามารถประยุกต์ข้อกำหนด ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ขีดหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด กับการตรวจรับรองในธุรกิจของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากท่านต้องการทราบขั้นตอน การตรวจรับรอง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ขีดหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด และให้ข้อมูลสนับสนุนอื่นๆ เพื่อเข้ากระบวนการตรวจรับรองตามขั้นตอน สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยค่ะ และเมื่อผ่านกระบวนการตรวจรับรองแล้ว ท่านจะได้รับใบรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ขีดหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด จาก URS ประเทศอังกฤษ มาตรฐานนี้ให้แนวทางที่มีความสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมาย ด้านการลดโลกร้อน และการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน